ไม่มีเวลาไปทำบุญใส่บาตรในตอนเช้า ท่องสวดได้ทุกวันก่อนเข้านอน ห้านาที สั่งสมบุญใหญ่ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ชีวิตจะพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องความเชื่อ บาปบุญคุณโทษอีกเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน แชร์ออกไปเพื่อกัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ การทำบุญใส่บาตรสั่งสมบุญกับตัวเอง เป็นการสร้างบุญให้กับตนเอง เพื่อที่จะทำให้บุญกุศลที่ได้ทำนั้น ช่วยในการหนุนนำในการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทำสิ่งใดก็มักจะราบรื่นและประสบผลสำเร็จตามที่ใจหวัง ตามที่ใจของตนเองนั้นปรารถนาเอาไว้ ประโยชน์ของการสวดมนต์นั้นนอกจากที่จะเป็นการสั่งสมบุญที่ดีให้กับตัวเราเองแล้ว แต่สิ่งที่เราได้รับการสวดมนต์จะช่วยทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มีความสบายใจมองโลกในแง่บวกเสมอ บทสวดมนต์นั้นจะมีด้วยกันอยู่หลายบท ทั้งบทสวดมนต์แบบสั้น บทสวดมนต์แบบยาว สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่สามารถที่จะไปสวดมนต์ในระยะเวลาที่นานๆได้ วันนี้ทางช่องมหาชาญชาแนลได้นำบทสวดมนต์ในแบบสั้นมาให้กับทุกๆท่านเก็บเอาไว้ท่องสวดกันดูในทุกๆวันก่อนนอน เวลาก่อนนอนเพียงห้านาทีเท่านั้น จะทำให้คุณนอนหลับไปอย่างสบายใจตื่นเช้ามาด้วยความแจ่มใส บทสวดมนต์กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สามครั้ง แล้วจึงเริ่มต้นกล่าวคำบทสวดมนต์ตามปกติ คำบูชาพระ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ บทสวดมนต์ คำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ บทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปโชโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน บทสวดมนต์ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนางโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินางโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ครูอุปชาจาริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุอุปชาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสม ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการสวดมนต์แผ่เมตตา ใช้เวลาเพียงไม่ถึงห้านาที เต็มที่ก็ห้านาทีสวดก่อนนอนนะครับ บทเหล่านี้เป็นบทสวดสำหรับบุคคลท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลาใส่บาตร ที่ไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัด ไม่มีเวลาแม้กระทั่งทำบุญทำทานให้กับพระ ให้กับคนที่ยากไร้ ให้กับสัตว์เดรัจฉานนะครับ ก็นำบทสวดนี้ไปสวดเพื่อสั่งสมบุญกันได้เลยนะครับ ในทุกๆครั้งก่อนที่จะทำการสวดมนต์นั้น เราจะต้องมีจิตใจที่สงบ ไม่คิดสิ่งใดให้เกิดเป็นความวอกแวกหลังจากที่ได้สวดมนต์เสร็จแล้ว หากมีเวลานั่งสมาธิต่อประมาณสักห้านาที คิดถึงแต่เรื่องที่ดี และแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว คนรอบข้าง เจ้ากรรมนายเวร บุญกุศลที่เราได้ทำนั้น ให้เราได้รับคุณใหญ่ จิตใจมีความสุข มีความสงบร่มเย็น แล้วชีวิตจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ